สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ แรชฟอร์ดไม่เคยยิงทอฟฟี่เกร็ดน่าสนใจในเกมเอฟเวอร์ตันเจอกับทางแมนยูในค่ำคืนวันนี้ โดยกันนี้ศึกลูกหนังฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะผมคืนวันเสาร์นี้นะฮะแน่นอนว่าไฮไลท์สำคัญอยู่ที่เกมคู่หัวค่ำคืนนี้นะฮะซึ่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีคิวบุกไปเยือนทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันที่สังเวียนแข้งกูดิสันพาร์คโดยต่างฝ่ายต่างต้องการชัยชนะเป็นอย่างมากเลยเพราะมีผลงานน่าผิดหวังในหลังมาเนี่ยเหมือนกันนะฮะและนี่ก็คือเกร็ดความรู้และก็สถิติน่าสนใจเล็กๆน้อยๆก่อนเกมจะทำการแข่งขัน เริ่มจากนะผมระบบ Head to Head นะฮะ โดยกันนี้ทั้งสองทีมเจอกันในฤดูกาลที่แล้วจบลงด้วยการเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งโดยที่ทางเอฟเวอร์ตันเป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ทั้งสองเกมเลยก็ว่าได้แมนยูนั้นชนะเอฟเวอร์ตันในศึกพรีเมียร์ลีกมาแล้วทั้งหมด สามสิบหก ครั้งซึ่งมากที่สุดเหนือทุกๆทีมในการเจอกับทางทอฟฟี่สีน้ำเงิน นอกจากนี้ชัยชนะในเกมพรีเมียร์ลีก สิบหก ครั้งของแมนยูนั้นที่สนามกูดิสันพาร์คถือว่าเป็นสถิติชนะมากที่สุดในฐานะทีมเยือนเทียบเท่ากับที่พวกเขาคว้าชัยเหนือแอสตันวิลล่าที่วิลล่าพาร์ค สิบหก ครั้ง อย่างไรก็ตามนะผมปีศาจแดงยังคว้าชัยได้ สาม หนเท่านั้นจากเกมในพรีเมียร์ลีก สิบสอง นัดหลังสุดที่พวกเขาบุกไปเยือนทอฟฟี่สีน้ำเงินก็คือเสมอ สี่ และก็แพ้ไป ห้า นั่นเอง ส่วนสถิติทางฝั่งเอฟเวอร์ตันนั้นหลังจากคว้าชัยรวดใน สี่ เกมแรกของฤดูกาลนี้นะฮะทางเอฟเวอร์ตันนั้นก็ไม่ชนะใครเลยใน สาม เกมหลังสุดก็คือเสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง โดยทอฟฟี่สีน้ำเงินแพ้เกมพรีเมียร์ลีกที่บ้านของตนเองแค่หนเดียวเท่านั้นจากทั้งหมด สิบห้า นัดนับตั้งแต่ที่ปลดกุนซือมาโก้ซิวาพ้นตำแหน่งไปเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปีก่อนนะฮะ อย่างไรก็ตามเกมพรีเมียร์ลีกที่กูดิสันพาร์ค เจ็ด นัดหลังสุดเอเวอร์ตันเก็บคลีนชีทไม่ได้เลยแม้แต่หนเดียว โดมินิก คาเวิร์ตเลวินหัวหอกตัวเก่งของทีมกระทุ้งไปแล้วทั้งหมด แปด ประตูนะฮะจากการลงเล่นทั้งหมด เจ็ด เกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ คาร์โล อันเชลติกุนซือชาวอิตาเลียนมีสถิติชนะ สาม จากทั้งหมด ห้า ครั้ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ที่เจอกับทางแมนยูในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกโดยนับรวมสมัยคุมเชลซีอีกด้วย ส่วนทางฝั่งแมนยูของเรานั้นก็ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แมนยูนั้นมีระยะเวลาที่มีสกอร์นำคู่แข่งรวมกันแค่ทั้งหมด สี่สิบสาม นาทีเท่านั้นโดยพวกเขาทำประตูในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไม่ได้มา สอง นัดติดต่อกัน คือเสมอเชลซีไป ศูนย์ต่อศูนย์ และก็แพ้อาร์เซนอลไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ทั้งนี้ก่อนหน้านี้มีสกอร์ สิบเจ็ด นัดรวด แถมทำประตูรวมได้ถึง สามสิบเก้า ลูกกันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามปีศาจแดงของเรานั้นชนะในเกมเยือนในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมาทั้งหมด หก นัดติดนะฮะ ซึ่งที่ผ่านมามีแค่ช่วงระหว่างเดือนเมษายนถึงสิงหาคมเท่านั้นในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ที่ทำได้มากกว่า เจ็ด เกมติดต่อกัน ฤดูกาลนี้แมนยูของเราเสียจุดโทษนะผม ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไปแล้ว สี่ ครั้ง จากการลงแข่งขันเพียงแค่ หก นัด ทั้งที่ตลอดทั้ง สามสิบแปด เกมในฤดูกาลก่อนเสียจุดโทษแค่ สาม ครั้งเท่านั้น มาครับแรชฟอร์ดกองหน้าตัวเก่งมีส่วนร่วมกับการทำประตู หก ประตู ยิงไป สาม แอสซิสต์อีก สาม จากการลงเล่นเกมเยือน สี่ นัดหลังสุดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนั่นเอง อย่างไรก็ตามแรชฟอร์ดยังทำประตูไม่ได้เลยจากทั้งหมด เก้า เกมรวมทุกรายการที่ลงสนามเจอกับทางเอฟเวอร์ตัน ขณะที่ทางบรูโน่เฟอร์นันเดสจอมทัพเลือดฝอยทองมีส่วนร่วมกับการทำประตูถึง สิบสอง ลูก คือยิงไป แปด แล้วก็แอสซิสต์อีก สี่ โดยจากการลงเล่นเกมเยือนทั้งหมด เก้า นัดหลังสุดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในช่วงดังกล่าวนั้นก็มีแค่นัดเดียวที่เจ้าตัวนั้นไม่มีส่วนกับการทำประตูเลย โดยโอเล่กุนนาร์โซชานะผมผู้จัดการทีมชาวนอร์เวเจียนยังหาชัยชนะไม่เจอนะฮะจากทั้งหมด สี่ เกมที่คุมทีมดวลกับทางเอฟเวอร์ตันเสมอ สอง แพ้ไปอีก สอง โดยนับรวมสมัยคุมคาร์ดิฟซิตี้เข้าไปด้วยนะครับ นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงเกร็ดก่อนที่ผีนะฮะจะต้องดวลทอฟฟี่สีน้ำเงินในช่วงค่ำคืนวันนี้อย่าลืมหาผ้าพันคอหาเสื้อไปสวมใส่แล้วก็ไปตะโกนเชียร์นะครับผมผีแดงสู้ๆกันด้วยนะครับในค่ำคืนวันนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ มั่นใจมากเลยนะโซชายังเชื่อจะประสบความสำเร็จกับทางแมนยู โดยกันที่ทางนาลูกอมโอเล่กุนนาร์โซชานะผมกุนซือของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมั่นใจมาว่าตนนี้จะประสบความสำเร็จกับทีมพร้อมบอกว่าการเจรจากับทางบอร์ดบริหารยังเป็นไปได้สวยงามอยู่ดี โดยกันที่ทางโอเล่กุนนาร์โซชานะผมผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมั่นใจมาว่าตนเองนั้นประสบความสำเร็จในฐานะกุนซือของทางปีศาจแดงแม้ว่าผลงานโดยรวมน่าจะผิดหวังก็ตามโดยโซชาเพิ่งจะพาทีมแพ้สองนัดติดต่อกันประกอบไปด้วยพ่ายแพ้อาร์เซนอลในลีกคาบ้านไปศูนย์ต่อหนึ่งและเกมที่แพ้อิสตันบูลบอสเซเฮียไปหนึ่งต่อสองในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งก่อนหน้านี้ฟอร์มโดยรวมของแมนยูนั้นก็ไม่ดีสักเท่าไหร่นักทำให้ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมากระแสข่าวลือเรื่องที่โซชาจะโดนปลดออกจากตำแหน่งมีเยอะพอสมควรนะฮะโดยที่ทางมาริซิโอโปเชติโน่นั้นถูกยกให้เป็นตัวเต็งอันดับที่หนึ่งที่ได้เข้ามาคุมทีมต่อจากเขานั่นเอง หลังจากที่โดนถามมาว่าเขามั่นใจมาว่าตนเองประสบความสำเร็จกับทีมหรือไม่นั้นโซชาก็ตอบว่าผมมั่นใจสิทำไมผมถึงควรจะไม่มั่นใจกันล่ะถ้าผมไม่เชื่อมั่นในความเชื่อกับคุณค่าของตนเองไม่เชื่อมั่นในคุณภาพของสตาฟของผมและคุณภาพของลูกทีมของผมแล้วล่ะก็ มันจะมีใครอีกที่เชื่อมั่นในเรื่องแบบนั้น ผมเนี่ยไม่ได้มองผลการแข่งขันหนึ่งหรือว่าสองเกมและอยู่ในสภาพที่พังทลายเหมือนเวลาที่คุณต่อไพ่บนตึกสูงแล้วมันพังลงมาซึ่งแน่นอนว่าผลงานมันค่อนข้างจะน่าผิดหวังแต่ผมคิดหลายคนตีความการที่เราทำประตูไม่ได้ในเกมกับทางอาร์เซนอลและก็เชลซีนั้นให้มันรุนแรงจนเกินไปเพราะที่จริงแล้วสองเกมนั้นมันไม่ได้มีอะไรร้ายแรงเลยและก็ไม่กี่วันก่อนเรายังถูกชมว่าเป็นทีมที่ดีเป็นอย่างมากอยู่เลยซึ่งเป็นเกมที่ทางเรานั้นชนะแอร์เบไลป์ซิกและก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงโดยในฟุตบอลน่ะมันมีทั้งขาขึ้นและก็ขาลงมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว คุณต้องเชื่อมั่นในตนเองและเชื่อมั่นในตัวนักเตะเข้าไว้จากที่ผมได้ดูลูกทีมลงซ้อมแล้วนั่นเหรอผมก็เห็นพวกเขามุ่งมั่นกันมากๆเลยนะนับตั้งแต่ที่เรานั้นกลับมาถึงที่นี่หมายถึงกลับมาจากตุรกีและก็พร้อมจะตอบสนองจากผลงานในเกมเกมนั้นการที่จะยังคิดในแง่ที่ดีอยู่นะมันไม่จำเป็นเสมอไปว่าคุณต้องมีความสุขไปด้วยในวันที่เลวร้ายคุณก็รู้ดีว่ามันมีวันที่ดีกว่าตามมาอยู่ผมรู้จักนักเตะเหล่านี้ดีและผมเชื่อมั่นว่าพวกเขาจะคืนฟอร์มได้ไม่ช้าก็เร็วๆนี้ โดยอดีตหอกคนดังได้เสริมเพิ่มเติมอีกว่าที่ผ่านมาตนกับทางบอร์ดบริหารมีการเจรจาที่ดีด้วยกันโดยตลอดมาโดยเขาได้บอกว่าผมต้องบอกเลยว่าการเจรจาระหว่างผมกับทางสโมสรนั้นมันเกี่ยวกับการวางแผนระยะยาวซึ่งแน่นอนว่าเราอยากให้ผลการแข่งขันนั้นดีขึ้นเป็นส่วนหนึ่งในแผนระยะสั้นนะฮะเหมือนกันแต่โดยรวมแล้วเราก็มีการเจรจาที่ดีระหว่างกันเรากำหนดแผนเอาไว้และหว่านเมล็ดลงไปหลังจากนั้นต้นไม้ก็จะโตขึ้นมา โดยบางสโมสรเลือกที่จะดึงต้นไม้ขึ้นมาดูมาว่ามันยังโตอยู่หรือเปล่าหรือได้รับน้ำมากพอไหมผมได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีแล้วตั้งแต่ที่เข้ามาทำงานซึ่งสโมสรจำเป็นต้องมองไปยังภาพรวมที่ใหญ่กว่าในเรื่องของระยะสั้นเราไม่ควรจะตอบสนองแบบรุนแรงจนเกินไปเวลาเกิดผลการแข่งขันหนึ่งหรือสองนัดเราต้องมองย้อนกลับไปไกลกว่านั้นและดูว่า เรานั้นกำลังเดินหน้าไปที่ทางไหนกันแน่นะครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้โซชาก็บอกเลยว่าอย่าเพิ่งน้อยใจกันไปมันเป็นผลการแข่งขันแค่ไม่กี่นัดเพราะฉะนั้นแล้วจากนี้ไปจะเห็นของจริงกันแล้วโอ้โหนะผมเป็นว่างานนี้แฟนๆก็รอดูอยู่นะครับนะโซชาอย่าทำให้ผิดหวังก็แล้วกันนะฮะงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เผยแข้งแมนยูหนุนกุนซือรายนี้แทนโซชา โดยมีรายงานจากประเทศอังกฤษที่เผยมาว่าบรรดานักเตะของทางแมนยูไนเต็ดนั้นอยากจะเห็นด้วยนะผมกับความคิดที่จะนำกุนซือรายหนึ่งเข้ามาคุมทีมหากทางโอเล่ กุนนาร์ โซชานั้นผู้จัดการทีมคนปัจจุบันโดนไล่ออก โดยนักเตะของทางแมนยูของเราเห็นด้วยกับความคิดที่จะนำมาริซิโอ โปเชติโน่นะฮะมาคุมทีมหากทางนักลูกอมนั้นโดนไล่ออกจากทีมไปทางนี้ปีศาจแดงมีปัญหากับฟอร์มการเล่นทั้งในประเทศและก็ในเวทียุโรปและทางกุนซือชาวนอร์เวเจียนคนนี้ก็กำลังตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนักกันเลยทีเดียว โดยในระหว่างสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานข่าวมาว่าแมนยูของเรานั้นได้พูดคุยกับอดีตผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์หลังจากที่พวกเขาพ่ายแพ้ให้กับทางอิสตันบูลในเกมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยหวังจะให้กุนซือชาวอาร์เจนตินนั้นมาแทนที่โซชาหากผลการแข่งขันยังไม่ดีขึ้นนะฮะโดยแมนยูนั้นจะเจอกับทางเอฟเวอร์ตันในวันเสาร์นี้และหากพ่ายแพ้ในเกมนี้จะทำให้พวกเขาล่วงลงไปอยู่เหนือโซนตกชั้นแค่อันดับเดียวเท่านั้น โดยแมนยูยังคงให้การหนุนหลังโซชาอยู่ณขณะนี้แต่ทางเดลิเมลรายงานมาว่าภายในห้องแต่งตัวของพวกเขานั้นสนับสนุนความคิดที่ว่าเขาควรจะถูกแทนที่โดยโปเชติโน่หากสถานการณ์พัฒนาไปในทางที่เลวร้ายที่สุดโดยเมื่อเร็วๆนี้โปเชติโน่นั้นก็ได้เผยกับทางสกายสปอร์ตถึงความปรารถนาอันแรงกล้าของเขาว่าจะกลับเป็นผู้จัดการทีมโดยกุนซือชาวเจนไตคนนี้ไม่ได้คุมทีมเลยนับตั้งแต่ที่ถูกสเปอร์ไล่ออกเมื่อปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมา โดยเขาได้บอกว่าผมของผมนั้นมันยาวแล้วดูสิ ผมหวังว่าจะได้ตัดผมเมื่อเราเริ่มทำงานกันอีกครั้ง ผมรอคอยที่จะมีส่วนร่วมในเกมกันอีกครั้งอ่านะผมเป็นว่างานนี้ทางแมนยูของเรานั้นก็แบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันแล้วนะฮะ กลุ่มหนึ่งอยากจะให้โปเชติโน่นั้นเข้ามาคุมทีม อีกกลุ่มหนึ่งอยากจะให้นาโซชาอยู่ต่อไป ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่างานนี้ศึกภายในแมนยูจะแก้ปัญหากันยังไง ถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่ก็มีโอกาสที่จะต้องเปลี่ยนกันแล้วนะฮะงานนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมผม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ